มากันที่จังหวัดสงขลานะครับ วัดสุวรรณคีรีแห่ผ้ากฐินประธานทางน้ำข้ามทะเลสาบครั้งแรก มีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมบุญอย่างคับคั่ง พุทธศาสนิกชนชาวสงขลาครับร่วมพิธีแห่ผ้ากฐินประธานทางทะเลสาบ โดยมีจุดเริ่มต้นขบวนที่โรงสีแดงฮับโฮหิน ย่านเมืองเก่าสงขลานำโดยนางโนราอัตลักษณ์ของชาวใต้ ตามด้วยขบวนกลองยาวและเครื่องบริวาร แห่รอบบริเวณเมืองเก่าก่อนจะลงเรือหางยาวล่องไปตามลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา นับเป็นการจัดพิธีแห่ผ้ากฐินประธานทางน้ำครั้งแรกของจังหวัดสงขลาที่จัดขึ้น เพื่อสืบสานและนำประเพณีวัฒนธรรมของชาวใต้มาให้เยาวชนรุ่นหลังได้สืบสานกันอีกครั้ง เมื่อขบวนกฐินประธานถึงท่าเรือฝั่งแหลมสน บริเวณหน้าวัดสุวรรณคีรี มีพุทธศาสนิกชนพร้อมด้วยขบวนกลองยาวรอต้อนรับนำโดยนายกองจันสว่าง นายกเทศมนตรีเมืองสิงหานคร พร้อมด้วยประชาชน ทั้งชาวไทยและก็ต่างชาตินะครับ ร่วมขบวนแห่ร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน
สำหรับการจัดพิธีอันสำคัญในครั้งนี้สืบเนื่องจากสมเด็จพระสังฆราชทรงประทานผ้ากฐินให้แก่นายสมบัติแก้วสองเมืองคณะกรรมการสถาบันการเมืองวิถีใหม่วุฒิสภาอัญเชิญมาทอดถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาสและเพื่อเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาที่วัดสุวรรณคีรีตำบลหัวเขาอำเภอสิงหอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาโดยมีนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปโฆษกคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาเป็นประธานในพิธีการถวายผ้ากฐินในครั้งนี้คณะสงฆ์วัดสุวรรณคีรีมีฉันทามติให้พระครูสุวรรณคีรีสถิตเป็นผู้รับผ้ากฐินประธานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมียอดกฐินเพื่อถวายพระภิกษุสามเณรและถวายจตุปัจจัยบำรุงพระอารามหลวงมียอดเงินรวมทั้งสิ้น ห้าแสนหนึ่งพันยี่สิบแปด บาท